วันนี้พู้แก้มวันสุดท้ายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟลอริดาเพนซิลเวเนตอนตีหนึ่งแล้วก็ไปนานแค่ไหนคะไปโรงเรียนโรงเรียนเอสคูลผมประมาณ2เดือนครับไป2เดือนมีแผนจะไปไหนหลังจากนั้นต้องรอ first command ครับต้องรอ first command ว่าจะได้ไปที่ไหนจะได้ไประจำการที่ญี่ปุ่นหรือว่าฮาวายหรือว่าฟลอริดา รครผมได้บัชเลอรอิค onom ิกแอนด์โพลิติกครับหน้าที่เราคือทำอะไรได้บ้างครับหน้าที่หนะ้าที่ผมใน Navy ่ทำตอนนี้เป็นช่างตรวจการเกี่ยวกับเซฟตี้ความปลอดภัยทั้งหมดเกี่ยวกับเครื่องบินครับเป็นคนไทยคนที่เท่าไรหร่แล้วครับที่มาไม่ทราบเหมือนกันคร<ช>ับแต่แต<ช>ว่าเห็นเห็น<ๆ>ในโบชัวร์ที่เขาแอพพลายซิติเซนมีอยู่8คนครับโอ้สิบห้า Um what's your name again? My name is uh Estevan. Nice to meet you. Okay, so I I heard that you guys are gonna leave a camp so, right? So what did your next stations go? So my next station is gonna be in Pensacola, Florida. My uh, my rate's aviation machinist mate. What it basically is is a plane mechanic. Oh uh, wow, that's awesome. I don't really know what to expect. Uh, hopefully, I'm ready though. Okay, and can you guys see that he also has like reward from um, what is this one? Sharp shooter. Or in oh. the Street gun. Man. Congratulations. Thank you. Appreciate it. Appreciate yeah. it. Have you ever been to Thailand before? Yeah, I've been to Thailand once. I really like it. It's fun. It's cheap, but it's really hot though. <laughs> it's too. It's too hot. <laughs> <laughs> so you're gonna like Florida a lot because of it's the same um, weather. We're, fishing. Oh, yeah, we're gonna do fishing. Yeah, we're gonna do fishing. That's cool. And we're gonna play kite a lot. Oh, yeah. <laughs> <laughs> um, if you can suggest people to be um, Navy, you're gonna like tell them to come or join or not, in your own opinion? Uh, my opinion, it really depends where they're coming from. You know, like for me, I joined the Navy because I don't really have nothing much going on for myself. Okay. So I say if you don't have nothing going on in your life, then yeah, go uh -huh. for the Navy because you, you get to travel. You get to meet like really cool people. Uh -huh. it's it's, I mean, that's traveling. Yeah. <laughs> is this like good experience for you to join this? Like, or are you regret this? In the beginning, yeah, because like, you know, they took my phone away, my freedom. I couldn't eat the same, I couldn't work out the same. But boot camp isn't hard, it's just really boring. Okay. We don't really do nothing, all we do is clean. you. ินดีนะครับช่วยกันค่ะชวนคนไทยมาเป็นทหารเลยนะก็ผมมาจอยเนวี่เพราะว่าผมทำร้านอาหารมานานแล้วแล้วผมมีบัชเลอร ม,มันเหมือนกับว่ามันเบื่อแล้วผมอยากจะทําอะไรกับบัเชเลอร์ตัวนี้ครับก็เลยต้องมาเป็นซิติเซตต้องมาเป็นทหารก่อนแล้วค่อยใช้ตัวนี้แอปพลายเป็นออฟฟิเซอร์ก็คือถ้าทหารมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันได้เป็นเนฟิตที่ดีช่วยช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเราแบบว่าคืองานร้านอาหารมันได้เงินเยอะก็จริงอยู่แต่ว่ามันไม่มันไม่เป็นลองเทิมครับ เวลาเราแบบกเกษียณหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะไม่มีเงินช่วยเหลือตรงนั้นเป็นอาหารเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเราสามารถดูแลครอบครัวเราได้ทั้งเบนเดฟิตอะไรต่างๆเพราะว่ามันใช้เวลาเต็มที่ก็5ปีถ้าไม่ชอบเราสามารถพูดเบนเดฟิต uh, ที่เราได้รับเป็นซิติเซนได้ไหมได้เร,เราได้สิทธิในการได้สัญชาติซิติเซนอย่างไรบ้างครับก็คือเราจะได้เป็นอเมริกันภายใน10วิคเนี่ยเขาจะทำโปรเซสให้เราเลย ตวว <ขอ S 1> ันสุดท้ายก่อนอื่นที่เราจะมาเป็นแอปพลายนี่เราใช้<ก>ไปอะไรครับใช้กรีนการ์ดครับใช้กรีนการ์ดของแอร์ฟอร์ผมไม่แน่ใจตอนที่ผมไปสมัคร Air f o r ร์ใหม่ๆเขาเอา10ปีผมเลยสมัครไม่ได้แต่ของ Navy เนี่ยเขาเขาโอเพนเขาเปิดเยอะเขารับได้2ปีผมก็เลยแอปพลายมาเป็น Navy แล้วเขามีโปรแกรมช่วยเหลือมากเนวี่เขาทำงานหนักกว่าแบรนด์อื่น,นเพราะว่าตอนนี้เขาต้องการคนครับรุ่นเรากี่อยคนครับรุ่น รุ่นผมมี5กลอง้อยครับประมาณ500คนที่โจงอแต่วก็จะมีรุ่นอย่างเงี้ยในทุกๆทุกๆสองวีคครับทุกๆสองวีคจะมีโจมมาแต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ผ่านการันตีเพราะว่านี่แค่เริ่มต้นครับทุกอย่างจะเริ่มต้นหลังเอสกูหลังจากที่ผมไปเอสกูที่ฟลอริดาหลังจากนั้นจะเริ่มคอมแมนคือเริ่มต้นแบบมิชชั่นครับเริ่มต้นภารกิจภารกิจแรกว่ากี่ครั้งกี่ครั้งแต่ว่าจะมีคนโดนโดนคัดออกไปเรื่อยๆครับ๋ยวเล่าหลังจากที่เราเข้าบู๊คแคมป์ประมาณ กี่วิกนะครับเราก็ได้รับเป็นซิติเซนเลยรัครับผมเข้าแค่10วิกครับ10วิกแล้วผมก็ออกมาก็ได้ซิติเซนเลยว้าวเพราะว่าเขาจะคัดตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่เป็นซิติเซนมันมีงานหลายอย่างที่ถ้าคุณไม่ใช่ซิติเซนไม่สามารถทำได้ หมายความรักต่างๆ้าราชการหรือว่าความรักต่างๆของกองท skinny, ัพเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปทําได้และคุณสมบัติของเด็กนี้พกคนนี้คนนี้จะมาสมัครเป็นก็คือม r นี่คืออย่างไรบ้างครับครูกรูแค่ว่ามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีมาตรฐานด้านการศึกษาปานกลางครับที่เขาเข้ามาภาษาก็ถรูว่าภาษาก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นพูดเก่งครับเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเขาจะบีบให้เราพูดหรือว่าเรียนรู้ในกรมทหารของเขาเองครับ เข้ามาแล้วทําได้แน่นอนทาได้แน่นอน <Okay. S 1> ไม่ยากเกินไม่ยากเกิน <ทำ S 1> ไม่ต้องตั้งใจเกยบเป็นได้ทุกคนเป็นได้ <Okay. S 2> ครับมาถึงตอนนี้ทุกคนคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าอาชีพทหารอเมริกันสําหรับชาวต่างชาติต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นอย่างไรต้องบอกเลยนะครับว่าอาชีพทหารอเมริกันนั้นเปิดโอกาสให้กับทุกเชื้อชาติทุกเพศเนื่องจากปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการทหารปีละมากกว่า6 0,000คนนะครับโดยมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีอายุตั้งแต่15ถึง35ปีจบการศึกษาขั้นต่ำมอตสอบผ่านได้คะแนนทดสอบความรู้ขั้นพื้นฐานตามที่กำหนดโดยผู้ที่สนใจสามารถที่จะค้นหาข้อมูลเบื้องต้นสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวแทนรีคูตเตอร์ในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านเองซึ่งมีอยู่หลายแห่งแทบจะทุกเมืองเลยนะโดยมีการเปิดเผยตัวเลขรายได้ขั้นต่ำของเราทหารมาแล้วครับอยู่ที่ขั้นต่ำ100,000บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับนอกจากนี้ยังได้ค่าชาวบ้านต่างหากด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาที่สถานีรถไฟระหว่างเมืองนะครับซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาเดินทางประมาณ3 5นาทีจากในตัวเมืองดาวทาวชิคาโกไปยังที่โรงเรียนฝึกทหารนะครับซึ่งตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับเซ็นทรัลเรลเวย์สเตชันนะครับเมโทรสเตชันชิคาโกก็เป็นหับนะครับ เป็นหับซึ่งตรงนี้ก็จะมีะทั้งของเมตาแะครับแล้วก็ของ Mtrack ที่เราจะสามารถที่จะนั่งไปที่สเตทอื่นได้ด้วยนะนี่ตรงนี้เป็นพลาซ่าด้วยนะครับนี่เป็นพลาซ่าขนาดใหญ่โดยปกติแล้วที่ชิคาโกเนียถ้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็จะเป็นพ l าซ่ายรวมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ติดแอร์นะครับ สถานที่สะอาดเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนแล้วก็มาช้อปปิ้งรวมถึงระหว่างรอรถไฟออกนะครับตรงนี้เป็นชานชลานะครับซึ่งถ้าเราจะ ขึ้นสายไหนหรือว่าเทรนตรงไหนเราก็ต้องมาดูชานชาลาของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าเราต้องซื้อตั๋วมาก่อนนะครับตรงนี้มันจะไปที่ชานเมืองนะครับตรงนี้ที่เราไปกันเนี่ยจะเป็นเกตเล็กซึ่งโรงเรียนทหารจะอยู่ตรงนี้นะครับเกตเล็กอับนอส363นะครับก็เที่ยวต่อไปจะออก6โมง2นาที วันนี้ก็มาส่งทหารนะครับกับค่ายน้องๆทหารกับค่ายกันเขาบอกว่าถ้าจะซื้อตั๋วเนี่ยสามารถซื้อออนไลน์ได้ไอเนี่ยรถไฟก็เป็นรถไฟสองชั้นนะครับใหญ่โตใหญ่มากแบบนี้เลยเป็นสองชั้นแต่ว่าไม่ใช่รถไฟนอนนะครับเป็นรถไฟนั่ง ะสะอาดมากแล้วก็มีมาตรฐานสูงนะครับเราสามารถที่จะใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายอย่างตารางเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Meta นะครับผ่านมือถือได้นี่นะครับมันจะเป็นโลโก้ Meta อยู่ตรงนี้ M E G R A ก็จะวิ่งระหว่างเมืองชิคาโกไปยังชานเมืองนะครับซึ่งก็มีหลายเส้นทางนะครับก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งทหารขึ้นรถไฟกันเราก็จะต้องกลับเข้าไปในเมืองชิคาโกอีก2คนครับทหาร3มคนรถไฟยาวมากนะครับยาวมากและสะราดอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้จังเลยคุณอาตีรู้สึกยังไงกับบนรถไฟ,น,ไฟนั่งรถไฟนุดิดียวรถไฟก็สะอาดนะครับแล้วก็สะดวกสบายมี2ชั้นนะครับราคาก็ไม่แพง ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปจ่ายเต็มวันนี้เป็นอาหารจ่ายครึ่งราคานะครับก็เดี๋ยววันนี้นั่งไปประมาณชั่วโมงที่เกร็ดเล็กนะครับที่ข่ายเียวพูดที่มาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็โอเคไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายนีครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่นบนรถไฟมาส่งถึงที่เลยนะครับถึงบนขบวนรถไฟเลยโอ้รถไฟสะอาดมากนะครับ โอกี้น้สากเลยครับโหนี่เป็นห้องสูตร V I P เลยนะครับนั่งได้สีที่นั่งพอดีเดที่ยงนี้ออกหกโมงสองนาทีนะครับโอเคอ่ะบา,บ,าบายบายกันบายบายกันบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ